วันนี้เราก็จะมาฝึกหาอนุพันธ์ของฟังก์ชันที่ฟังก์ชันของเราวันนี้อยู่ในรูปของรากที่ 2 ของ x นะคะ โจทย์ต้องการทราบว่า dy by dx มีค่าเท่าไหร่นะคะ เราจะโจทย์แบบนี้รากที่ 2 ของ x เราต้องทำไงนะคะ เราต้องดำเนินการ ตรวจสอบดูว่าถ้าฟังก์ชัน f(x) ของเราเท่ากับ a กำลัง x เมื่อ a เป็นจำนวนจริงก่อนนะคะ แล้วอนุพันธ์ของฟังก์ชัน f(x) ก็จะเท่ากับ a คูณด้วย x กำลัง a ลบด้วย 1 นะคะ ก่อนอื่นโจทย์ของเรายังไม่ได้อยู่ในรูปเลขยกกำลังนะคะ ตัวนี้ยังไม่ได้อยู่ในรูปเลขยกกำลัง แต่เรารู้ว่าจัดให้อยู่ในรูปเลขยกกำลังที่มีเลขยกกำลังเลขชี้กำลังเป็นจำนวนจริงได้นะคะ จากที่เราทราบว่าโจทย์ของเราเป็นไงนะคะ รากที่ 2 ของ x เป็นแบบนี้ เราเขียนในรูปของเลขยกกำลังคือ x กำลังเศษ 1 ส่วนด้วย 2 นะคะ ตอนนี้เลขชี้กำลังเป็นเศษ1ส่วน2ซึ่งเป็นอะไรแล้วนะคะ เป็นจำนวนจริงแล้ว เราก็จะได้อะไรทันทีเลยนะคะ ดังนั้นเราก็แทนสูตรของเราได้ทันทีนะคะ ดังนั้น dy by dx มีค่าเท่ากับ d by dx ของ x กำลังเศษ1ส่วน2นะคะ ต่อไปทำไงเราก็ตบใครลงมานะคะ ตบเศษ1ส่วน2ลงมาข้างหน้านะคะ ลงมาข้างหน้าเลยกลายเป็นเศษ1ส่วน2แล้วก็ x คงเดิม แล้วก็เศษ1ส่วน2ของเราเป็นไงนะคะ ลดลง 1 ข้างบน ก็จะมีค่าเท่ากับอะไรทันที เท่ากับเท่าไหร่นะคะ เศษ1ส่วน2คูณด้วย x กำลังลบเศษ1ส่วน2ตอนนี้เลขชี้กำลังของเราติดลบ เราก็เลยจัดรูปใหม่เป็น 1ส่วนด้วย2คูณด้วยรากที่2ของ x นะคะ คูณด้วยรากที่2ของ x แบบนี้ก็เป็นอันจบเรียบร้อยแล้วเจอกัน